สวัสดีครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีมิตรรัก FC ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตรถที่หน้าร้าน วันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่คันหนึ่งนะครับ ร้านก็ ที่นี่สาขาหนึ่งบริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ ร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับห่างตัวอำเภอประมาณ6 กิโลเมตรนะครับ วันนี้มีเข้ามาใหม่1คันนะครับ เพิ่งมาถึงยังไม่ได้ล้างเลย เอามาให้ดูก่อน นะครับสำหรับเจ้ายูโรนะครับรถไถยูโร 55 DI นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์ดันหน้าผานหลัง ผานหลังเป็นผาน6นะครับผาน6ตัวนี้เป็นของ ประโยชน์แท็กเตอร์นะครับ ผาน6อ๋อผาน5เป็นผาน5ตัวนี้จะเป็น ขนาด55แรงม้านะครับเครื่องยนต์4สูบ เป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อ4 wheel สภาพโดยรวมภายนอกก็ สวยๆเดิมๆครับ อันนี้เพิ่งมาถึงยังไม่ได้ล้างเลย สภาพ ยางสวย4เส้น ยางหน้านี่ใหม่ๆเลยยางหลังก็ ดอกไม่สึกนะครับ ตัวนี้ก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะครับ ส่งฟรีไม่เกิน300กิโลเมตร ปกติ 199,000 บาทไม่ขาย วันนี้เอา 179,000 บาทพอนะครับเดี๋ยวไปดูการทำงานกันครับผม สภาพสีสันเดิมๆครับสำหรับเจ้ายูโร55แรงนะครับเครื่องเกียร์ดีครับไฮดรอลิกดี นะครับ ยกหางไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับ โฟวินใช้งานได้ปกติครับผม อันหลังยกขึ้นลงไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับปั๊มไฮดรอลิกดีเลยแหละตัวนี้ อย่างที่ว่าครับยางนี้สวยมากนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทร 0803839789 นะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 0840483799 และอีกหนึ่งเบอร์ 0991641255 ครับผมยินดีรับสายทุกท่านนะครับผม หรือว่าท่านใดต้องการนำรถ รุ่นอื่นมาตีเทิร์นทางร้านก็ยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับผม สำหรับตัวนี้ รถไถยูโร55แรงนะครับผม มาในราคาเบาๆราคาย่อมเยานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปด้วยนะครับสำหรับ ในคลิปวิดีโอนี้เราก็ดูการทำงานของรถไปเรื่อยๆนะครับ ทางร้านก็รับซื้อขายรับแลกเปลี่ยนรับตีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับ สำหรับทุกเครื่องจักรกลทางการเกษตรเครื่องจักรกลหนักนะครับ ช่วงท้ายก็เดิมๆนะครับสีสันเดิมๆเลยอันนี้ ครับ ผานก็สภาพยังสวยดีอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับ FC ทุกท่านและก็ลูกค้าทุกท่าน ที่ให้การติดตามให้การอุปการะสินค้าของทางบริษัท ด้วยดีเสมอมา และตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์ครับผมเครื่องดีนะครับ ไม่มีไอน้ำไม่ดัน ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ด้วยดีเสมอมาและตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์ครับผม สวัสดีครับ